สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชม กระดูกไก่ทั้งสี่หรือขาไก่ทั้งสี่นะคะ คือพืชต้นเนี้ยจะเรียกกระดูกไก่ก็ได้ บางบาง บางตำราก็เรียกกระดูกไก่ บางตำราก็เรียกว่าขาไก่ นะคะ ทีนี้ <laughs> ปกติเราก็จะรู้ว่ามีขาไก่ ดำหรือกระดูกไก่ดำคือต้นนี้ ที่ได้ชื่อว่ากระดูกไก่หรือขาไก่ก็เพราะว่าข้อของเขาอะค่ะ มันจะเป็นนูนๆเหมือนกับกระดูกของขาไก่ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักกระดูกไก่ดำเนาะ กับกระดูกไก่เขียว คือสองต้นเนี้ยเขาจะมีความ คล้ายกันมาก แล้วก็มีดอกที่เหมือนกันมากนะคะ จะแตกต่างกันตรงที่สีของลำต้น คือสมุนไพรอะต้นไหนที่เขียวเขาจะเรียกว่าขาว ค่ะ ก็เลยจะเป็นกระดูกไก่ดำ ที่มี ลำต้นสีดำ แล้วก็กระดูกไก่เขียว ที่มีลำต้น เออกระดูกไก่ขาวที่มีลำต้นเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มมาอีกสองตัวนะคะ ที่มีการเรียกหากันก็คือ กระดูกไก่ด่าง ซึ่งใบเขาจะเป็นลายเขียวอมเทา แล้วก็มีคลิป เป็นแถบสีขาว แล้วก็มีลำต้นเป็นสีดำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนรู้จักกันน้อยมากก็คือ ขาไก่แดง หรือขาไก่ไทยนะคะ เราก็เลยเอามาเข้าในเซตนี้ด้วย ต้นเนี้ยคนแทบจะไม่รู้จักเลย แต่ว่าปรากฏว่าญี่ปุ่นเอาไปใช้เป็นยาสมุนไพรก็เลยเอามาให้ได้รู้จักกันนะคะ หรือใครที่เรียกอะไรว่าอย่างอื่นก็ คอมเมนต์มาให้เราทราบด้วยนะคะ เพราะว่าต้นเนี้ยข้อมูลของเขายังน้อยมากถึงมากที่สุดเลย และเราก็อยากได้ข้อมูลเพิ่ม อ่ะ เรามาดูกันเรื่องของกระดูกไก่ดำก่อน กระดูกไก่ดำเป็นไม้พุ่มขนาดย่อมต้นสูงประมาณสามฟุต แต่จริงๆเราเห็นสูงเมตรกว่านะคะ ใบเล็กยาวเรียวแหลม เส้นกลางใบสีแดงคล้ายใบทองละอา ทองละอาในความหมายของเขา ก็คือหมายถึงไอ้เสลดพังพรตัวผู้ นะคะ ถ้าถ้าเทียบจาก เทียบจากการเปรียบเทียบตรงนี้ ลำต้นสีดำเกลี้ยงเกลากิ่งก้านสีดำดอกเล็กเป็นช่อ มีปลูกกันตามบ้านทั่วไปทุกภาค คือเมื่อก่อนน่ะกระดูกไก่ดำกระดูกไก่ขาวอ่ะ ถือเป็นยาสมุนไพรสามัญประจำบ้านเลย แต่ว่าทุกวันเนี้ยเราก็คงจะไปปลูกไม้ประดับอย่างอื่นที่สวยกว่าเนาะ ประโยชน์ทางยาแพทย์ตามชนบทใช้ใบต้มรับประทานแก้ช้ำ ขับเลือดคั่งค้างเป็นแว่นเป็นวงในร่างกายให้กระจาย ก็คือพวกฟกช้ำดำเขียวทั้งหลาย ใบสดตำกับสุราคั้นเอาน้ำรับประทานแก้ไอและอาเจียนเป็นโลหิต แก้การช้ำชอกเช่นตกจากที่สูงหรือหกล้มกระทบกระแทกกับของแข็ง ใบและรากตำกับสุราเอาน้ำรับประทานเอากากพอกแผลถอนพิษ อสรพิษขบกัด ใบต้มเอาน้ำอาบแก้โรคผื่นคัน ผิวหนังผื่นคันและแก้ลมขัดบวมตามข้อขับปัสสาวะ ชื่ออื่นที่เรียกนะคะ มีกระดูกดำ สันพร้ามอญ กระดูกไก่ ปีกไก่ดำ กระดูกไก่ดำ แล้วก็ภาษาจีนเรียกว่าโอกุดอึงติน ก็แสดงว่าคนจีนก็ใช้เป็นยาสมุนไพรสามัญประจำบ้านแบบเดียวกับไทยเหมือนกัน เรียกว่าสรรพคุณทางยาเขาสมกับเป็นหนึ่งในสมุนไพรสามัญประจำบ้านเลยค่ะ คือสามารถทั้งได้ขับเลือดร้ายขับเลือดเสียจากอุบัติเหตุ แก้ไอแก้อาเจียน แก้ช้ำ แก้ตกจากที่สูง แล้วก็ยังแก้อสรพิษขบกัดก็คืองูกัด แล้วก็แก้โรคผิวหนัง แก้อาการขัดอาการบวมขับปัสสาวะก็ได้ด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์ที่มีมากมายของต้นนี้ ส่วนกระดูกไก่ขาว บรรยายลักษณะไว้ว่าเหมือนกับกระดูกไก่ดำทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าลำต้นเป็นสีเขียวล้วน ชนิดนี้มีปลูกกันน้อยเพราะว่าหาสายพันธุ์ยาก แพทย์ตามชนบทใช้แต่เพียงเอาใบตำกับสุราคั้นน้ำรับประทานเอากากพอกแผลเพื่อดูดพิษอสรพิษที่ขบกัดเท่านั้น เรียกว่ากระดูกขาวกระดูกไก่ขาวปีกไก่ขาว คือชื่อเรียกทุกอย่างมันจะซ้ำกันไปซ้ำกันมานะคะ ปีกไก่ดำเนี่ย อย่างอันนี้เรียกว่ากระดูกไก่ดำหรือปีกไก่ดำอ่ะ ต้นที่เป็นปีกไก่ดำอีกต้นหนึ่งที่เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับ บำรุงสมรรถภาพทางเพศก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ล้มลุก แต่ไอ้พวกเนี้ยเขาจะเป็นไม้พุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอะ ระบุแต่ชื่อไม่ได้เราจะต้องระบุให้มันตรงตัวด้วยว่ามันหมายถึงต้นไหนเนาะ อ่ะทีนี้มาดู ต้นที่สามนะคะ กระดูกไก่กระดูกไก่ด่าง กระดูกไก่ด่างเนี่ยหรือขาไก่ด่างอ่ะเขานิยมเอาไปใช้ทำเป็นไม้ประดับซะเป็นส่วนใหญ่เนื่องด้วยความด่างของใบของเขาที่มันมีความเก๋ความสวย และสำหรับคนกลุ่มคนที่ชอบไม้ด่างสะสมไม้ด่างนะคะ อันนี้เขาก็เป็นไม้พุ่มสูงได้ สามสิบถึงหกสิบ เซน แตกกิ่งก้านเป็นพุ่มแน่น ลำต้นเป็นสีม่วงอมดำ ส่วนใบเรียงสลับ เรียงตรงกันข้ามนะคะ ไม่ใช่เรียงสลับ เรียงตรงกันข้าม ลักษณะใบตรงกันข้ามคือเป็นแบบนี้ เป็นขั้วตรงกันข้าม ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามเลย ปลายแหลมโคนมนขอบเรียบ ผิวด้านบนสีเขียวอมเทาอย่างที่ว่า แล้วก็มีแถบสีขาวอยู่ที่ตรงริมริมใบ ดอกก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะคะ พวกนี้ขยายพันธุ์ง่าย ชอบแสงแดดจัดหรือแสงแดดปานกลางได้ทั้งนั้นเลย ร่มลำไรก็ยังได้เลยนะคะ ก็งามงามงามทุกที่เป็นไม้ง่ายมาก แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ เขาก็นิยมปลูกเป็นแนวรั้วก็ได้ ปลูกเป็นพุ่มก็ได้นะคะ ส่วนกระดูกไก่แดงหรือขาไก่แดงหรือขาไก่ไทยเนี่ย ต้นเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเลยนะคะ แต่ว่ามีคนที่เอาเข้ามาเผยแพร่ว่าเขาไปพบว่าที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ จะใช้ใบของต้นเนี่ยกินสดเป็นผักก็ได้ แล้วก็ใช้เป็นยาระบายอย่างดีนะคะ เหมือนกับเป็นผักชนิดหนึ่ง แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องของการระบายด้วย แล้วก็ถูกเรียกว่าขาไก่แดงหรือ กระดูกไก่แดงนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูว่าเป็นไม้ที่น่าจะมีอยู่ในประเทศไทยนานพอสมควรแล้ว แต่ถูกเอาไปใช้ที่ต่างประเทศ แล้วก็เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันว่าไม้ต้นเนี้ยเป็นไม้ที่เกิดในเมืองไทยหรือไม้ที่มาโตในเมืองไทยเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นลูกแท้หรือว่าลูกย้ายถิ่น แต่ก็เอามาประกอบให้ได้เห็นว่ามันก็มีเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกเรียกชื่อนี้ บางท่านอาจจะคุ้นๆแล้วก็ไม่รู้จักชื่อ หรือบางท่านอาจจะรู้จักชื่อท้องถิ่น ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาให้เราด้วยนะคะ ถือเป็นไม้หายาก แล้วก็มีเอกลักษณ์และดอกเขาก็สวย เพียงแต่ว่าเป็นไม้ที่ไม่ทนทานกับโรคแมลง แมลงจะชอบลงกินใบของไม้ชนิดนี้มาก ซึ่งเราก็สังเกตนะคะ ไม้ต้นไหนที่เป็นยาดีๆ แมลงจะชอบลง มันก็แปลกดีเหมือนกัน ก็ฝากเอาไว้นะคะ ทิ้งท้ายว่า ต้นกระดูกไก่ทั้งสี่หรือขาไก่ทั้งสี่ มีกระดูกไก่ดำ กระดูกไก่เขียว กระดูกไก่ด่าง และกระดูกไก่แดง วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบคลิปเรื่องของกระดูกไก่แต่เพียงเท่านี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชม คลิปต่อไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ